นะคะคงไม่ต้องเรียกชื่อกันนะมาเร็วๆสมาชิกพวด3มาเลยแม่บ้านที่เกิดอะ เราเป็นพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นไม่ต้องเอ่ยชื่อกัน ใครที่รู้ตัวว่าเกิดสิงหากันยาเชิญเลยนะคะ นานๆจะมีเค้กใหญ่ๆอย่างนี้นะจะบอกให้ เอาดึงออกมาก่อน
มีคนเขาประท้วงในคำว่ายาวเนี่ยไอ้ มันมีคนเขาประท้วงว่ายอเนี่ยมันยานหรือมันยาว ครับคุณสุดารัตน์ ธันโนตวัชชัยคุณประเทือง คุณพรพิมล พันปีปาโมท คุณเพิ่มสุข เจวยุง ครับ
ขอเชิญหมอจูนมาร้องเพลงให้ป้าหมูหน่อยสิคะ คุณหมอเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลลับแล แต่ตอนนี้แปลงร่างเป็นนักร้องแล้วก็หางเครื่อง มาแล้วมา หมอจูน แก้วร้องคู่กับคุณหมอหน่อยเลย มันไม่ใช่จะมีง่ายๆนะอายุ60เนี่ย
เรื่อง
ช่วยกันทุกคน
ได้สมดัง จิตแจ่มใส ทุกวันทุก ให้ร่ำรวยเงินทองยศ ให้ความมากมี ทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ไม่เอามาอ้อยไม่เอามา
Happy birthday to you. ขอให้โชคดีทุกท่านทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุข
อ้อยวันเดิน
สุขสันต์วันเกิดครับ